여러분 안녕 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FON Sisters Twins นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน แล้วก็คือขนลุกมากนะคะกับ 9 by 9 นั่นเอง เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ของ 9 by 9 นะคะ เป็นเพลงชื่อว่าไม่น่าเจอนะคะ ซึ่ง MV ยังไม่มี ไม่รู้ว่าอะไรยังไง แต่คือประเด็นอะคือเผอิญเปิดมาเจอเว้ยฝนเห็นเขาลงวันที่ 6 มีนา ซึ่งมันผ่านมา กี่วันแล้วอะผ่านมา 3 วันแล้วอะแล้วเราเพิ่งมาเห็นแล้วเราแบบ เฮ้ย เพลงมันดี คือ ฝนไม่คิดว่าจะอะไรนะ คือฝนคิดว่าเพลงมันก็แบบ เอ้ย คงปล่อยเพลง teaser ออกมามั้ง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านาทีมันแค่ ไม่ถึง 3 นาทีอะ2 นาที 58 วิ คือมันเป็นเพลงที่เป็นเพลงเศร้าที่ทำให้เรายิ้มได้อะเข้าใจปะ มีใครเข้าใจกับฝนบ้างเนี่ย เราเห็นตอนที่แบบเรากำลังนั่งทำงานอยู่เราฟังไปเราก็แบบเราพยายามเก็บแล้วพยายามกั้นไว้ว่าฉันห้ามกรี๊ดคือเพลงมันเพราะมากเว้ยแล้วเนี่ยมันเป็นแนวที่ฝนชอบมาก ตั้งแต่ฟัง 9 by 9 มาเพลงผู้โชคดี แล้วก็เพลงนี้แหละที่ฝนชอบมากคือเพลงไม่น่าเจอของ 9 by 9 นะคะ เพลงนี้ไม่มี MV แล้วเราจะมา reaction กันยังไง เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เสียงกันว่าเสียงเพลงเป็นยังไง แล้วในความคิดของฝนเนี่ยทำไมฝนถึงชอบเพลงนี้ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวไปฟังกัน ฝนไม่รู้ว่าน้องๆได้ฟังกันมากพอแล้วหรือยัง เพราะว่ายอดวิวเนี่ยดูรู้สึกว่าจะยังไม่เยอะนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ฝนจะมาฟังไปพร้อมกับทุกๆคนเลยแล้วกัน ถึงแม้ว่าฝนจะฟังมาแล้วประมาณเกือบ 50 กว่ารอบก็ตามนะคะ เพิ่งได้ฟังแล้วฝนฟังตั้งแต่ พอเปิดมาฝนไม่ฟังอย่างอื่นเลยนะ ฝนฟังเพลงเนี้ยตลอดเลย คือแบบเพลงมันเข้าถึงอารมณ์มากอะเราชอบอะไม่รู้เพราะอะไร โอเค เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะ เราไม่ได้คิดนะเว้ยเพลงมันจะแบบมันจะออกแนวนี้อะแนวที่เราชอบอะ เพลงท่อนแรกมันจะมีเสียงของแต่ละคนแบบแทรกแทรกแทรกขึ้นมาในเสียงหลักๆอะเสียงเด่นๆอะ แต่เสียงที่ร้องแล้วได้ยินเสียงเด่นที่สุดอะฝนว่าจะเป็นเสียงของ น้องไอซ์นะคะ
ได้พบเจอใครอย่างเธอในชีวิตไม่เคยมีใครจะไม่ใช่
คือฝนเป็นคนที่แยกเสียง
ใครได้สักนิดแต่วันที่ฉันนั้นได้พบเธอนี่มันคงจะเป็นความรักที่คนอย่างฉันไม่เคยได้พบเจอ
เติร์ดกับเสียงเจไม่ออกเสียงเจมอะ เสียงริวเพลงนี้เข้ามาก
ดวงตาคู่นั้นตอนที่เธอจ้องมองมาที่ฉันมันทำเอาฉันแทบหยุดหายใจ
ฝนแยกเสียงเจมกับเสียงเติร์ดไม่ออกจริงๆ
เป็นได้เพียงแค่ความฝันที่ฉันจะมีเธอข้างกาย
เสียงเจมดี
ไม่น่าจะกับเขาเลย
เพลงมันเพราะ เพลงเศร้าแต่ทำไมเราถึงมีความสุข มีความสุขเพราะเพลงนางเพราะนะคะ เสียงพวกคอรัสนี่น่าจะเป็นเสียงต่อซะส่วนใหญ่อะ ผมชอบท่อนแรปมากอะ โอ้ยฟังอะไรไม่ไรขนลุกทุกทีอะ ทำไมร้องกันดีขนาดนี้เนี่ย เสียงตอนท่อน ไอ้นี่เมื่อกี้อะ ad-lib สูงๆอะเสียงเจ เลอร์สุดยอด เออฝนแยกเสียงกัปตันไม่ออกเหมือนกันนะ ทุกคนคือมันเพราะมากอะเพราะมากๆเพราะแบบเพราะมากอะคือในความคิดของเราคือมันเพราะมากถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเพลงเศร้าแต่จริงๆแล้วนะสำหรับฝนอะถ้าฟังใน เรื่องเสียงเรื่องทำนองจะเป็นเพลงที่เพราะ แต่ถ้าฟังด้วยอารมณ์จะเศร้ามาก อันนี้คือแบบกินใจมากๆฝนชอบเพลงนี้มากเลยอะฝนไม่คิดว่า9x9จะร้องเพลงช้ากันได้เพราะแบบนี้ซึ่งแบบ คือเราก็ดูพัฒนาการของพวกนางตั้งแต่ Night Light Hypnotize เนาะแล้วก็จะมาเป็นผู้โชคดีแล้วก็มีเพลงนี้อีกมาอ๋อตายแล้วฉัน ใครก็ได้เอาฉันขึ้นเวที คือแบบ <sighs> คือเหมือนคนยืนไม่อยู่เวลาฟังเพลงนี้เอาจริงๆแล้วท่อนแรกที่ขึ้นมาที่มันเป็นท่อนฮุกด้วยอะนะ คือเสียงแต่ละคนมันร้องด้วยกันก็จริงแต่ว่ามันจะมีสังเกตเล็กๆนะคะสังเกตฟังดีๆเสียงจะมีเสียงทุกคนจะมีเสียงแต่ละคนเด่นออกมาในแต่ละท่อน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 แต่เสียงที่ดูเด่นที่สุดก็อย่างที่ฝนบอกนะคะน่าจะเป็นเสียงไอซ์เนาะเพราะไอซ์เป็นคนที่เสียงก้องมากนะคะแล้วก็จะมีอีกเสียงของแจ็คกี้มั้งแล้วก็เสียงของเจประมาณ3คนเนี่ยที่ฝนจับหลักได้ว่าเสียงนางจะดูโดดขึ้นมาเวลาที่เขาเอาเสียงของแต่ละคนออกมาเสียงพวกนางจะโดดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดมากๆคือฟังแล้วฟังชัดมากๆว่าเป็นเสียงพวกนางอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกเสียงเจมส์กัปตันแล้วก็ เติร์ดนะคะ 3 คนเนี้ยฝนแยกเสียงไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่เจมส์นี่จะเสียงออกเล็กๆแหลมๆหน่อยเนาะ ก็อาจจะมีพอฟังรู้เรื่องบ้าง แต่เติร์ดกับกัปตันเนี่ยฝนไม่รู้ว่าร้องท่อนไหน แต่คือเสียงน้องอะเติร์ดเป็นคนที่เสียงไม่เข้ากับหน้านะคะ เพราะว่าเติร์ดเป็นคนที่เสียงดีมาก แล้วเสียงหล่อเวลาร้อง แล้วหน้าน้องอะ คือน้องเป็นคนน่ารักอะน้องไม่ใช่เป็นคนหน้าแบบหน้าดุมมาดแมน smart อะไรอย่างเงี้ย น้องเป็นคนน่ารักแล้วเสียงน้องมันไม่ค่อยเข้ากับหน้า มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันขัดๆแล้วตะหงิดตะหงิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบสับสนกับเสียงของนางอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ใครที่เพิ่งเคยฟังครั้งแรกหรือว่าใครที่เคยฟังมาแล้วชอบท่อนไหนชอบใครนะคะ คือแบบฝนชอบทั้งเพลงอะโดยเฉพาะท่อนแรป ท่อนแรปชอบมาก ชอบเสียงเจ ชอบเสียงปอเช่ชอบมากๆคือตอนนี้หายใจไม่ทั่วท้องแล้วอะ โอเค ขอไป สงบสติอารมณ์ก่อนละกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าฝนจะมา reaction ใครอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย 안녕 이따 봐요.